ตำนานสองหนุ่มอิตาลีท่องโลกหนึ่งปีด้วยดูคาติ หนึ่งเจ็ดห้า ที ปี หนึ่งเก้าห้าห้า ลีโอปอลโด ทาทารินี นักแข่งมอเตอร์ไซค์ชาวอิตาลีฝีมือฉกาจเขาได้ลงแข่งโมโตจิโร่ให้กับดูคาติ แต่ประสบอุบัติเหตุขณะแข่งขัน แล้วดูคาติเพิ่งติดป้ายสปอนไปหมาดๆแหมต้องมาปลดป้ายสนับสนุนออกอีก แต่ด้วยความรักมอเตอร์ไซค์ขอโอกาสแก้ตัวจากดูคาติ กลับมาลงแข่งอีกครั้งในรุ่น หนึ่งร้อย ซีซี แต่ก็ดวงซวยประสบอุบัติเหตุซ้ำรอยเดิมอีก จนถอนตัวออกจากการแข่งซะงั้น ทางลีโอปอนโดยังติดสัญญากับค่ายอยู่ เลยคิดแผนใหม่ ร่วมกับเพื่อนชื่อจีออนจิโอ โมเนสติ ออกเดินทางรอบโลกด้วยมอเตอร์ไซค์ดูคาติ หนึ่งเจ็ดห้า ที เพื่อเป็นการพิสูจน์ตัวเอง และสร้างชื่อเสียงให้กับดูคาติ ทั้งคู่เริ่มต้นการเดินทางสุดท้าทายในปี หนึ่งเก้าห้าเจ็ด ข้ามผ่าน ห้า ทวีป สี่สิบสอง ประเทศ และสำเร็จภารกิจในปี หนึ่งเก้าห้าแปด เป็นอันว่าการเดินทางรอบโลกครั้งนี้ประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ ลีโอปอนโดผูกพันกับดูคาติ